วันนี้นะคะฝนตกตอนเช้านะคะแต่เช้าเลย แต่อันดาอยู่ในร่มนะคะ โน่นค่ะยายายเปียกหมดเลย
เอาเรื่องมันไปดูกันเลย
ไป
โอ้ย ไปดูไปเลย
ไม่เห็น
ไปเรียนบอก
ฮะ ไม่เห็น
ไปรับ
บอกกำลังยัง ฝนตกหนักมากเลยนะคะตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> อันดา คุกกี้นาเดียไปแล้วสองสาวของเรา ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ไปแล้วไปแล้วสาวสองสาวเราไปแล้ว โน่นนะคะยายาย ฝนตกพรำพรำไม่ดำกลางลม เดินไปด้วยกันแล้ว เสียงสวีสวาดมาก ไปทางลัดดีกว่าไม่ไปแล้ว เออ สวีสวานมากสองสาววัยรุ่นวัยรุ่น เฮ้ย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  เสียงแมวด้วย <coughs> เออ นี่ไงมายืนที่ตัวเองว่ะมานี่เลยเดีย <laughs> อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่อง น้องอันดามันนะคะน้องปุ๊กกี้เสียงสวยมากเลยนะคะเสียงใสกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊ก พูดนะ นาเดียก็จะห่วงนะคะห่วงปุ๊กกี้ นาเดียจะได้อาบน้ำต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ